ค่ะวันดีนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ให้ได้เงินมาใส่หนี้ใส่สินเด้อนี่เงินเอินคำใส่หม้อหนึ่งเพิ่นก็ว่ามันดี มาเด้อมาเด้อเงินแสนเงินล้านได้ไหลเข้ามา10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านเข้ามานี่บารมีขอดวงขอวาสนา ขอให้มีเงินมีคำขอให้เจอ พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอัตรยาวินาศสันตุ นะชาลีติปสิทธิลาภาปัสสนากิตตาสัทธาโหนติ มะอะโอ โออากาสะโออากาสะไหลมาเทมาเด้อไหลมาเทมาเขาในหม้อหนึ่งได้เงินแสนเงินล้าน ไปขึ้นไว้ก่อนพี่น้อง ดอกไม้ ขออนุญาตแม่พ่อสุขแม่ธรณีผู้กำนับ ได้จรัสสีก็ขอโชคขอลาภนั่นเด้อ เพิ่นหาในหัวนะเข้ามานำกันเด้อในหัวได้หมดหนึ่งเด้อ หาดอกไม้ธูปเทียนเด้อ ขอน้ำแม่ธรณีผู้คำน้ำมากินคำดินให้อยู่นี่ล่ะ ว่ามีโชคมีลาภเอิ้นหาเงินหาคำได้ใส่หนี้ใส่ แม่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกปักรักษาคุ้มครอง สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะมาเด้อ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  ขออนุญาตบาดคำนะ บัดนี้เอาขันดอกไม้ สาธุ จึงออกกัน มากินคำดินเห็นอยู่ละ แต่สิ่งดีๆ มากับหมอหนึ่งนี่ละเด้อกับหมอหนึ่งเขาแม่พ่อศพนี่ละมื้อนี้ขอขันหา หลานขอบูชาเด้อค่ะเด้อ ยายจรัสศรีก็ขอโชคขอลาภนำเด้อ เอิ้นหาเงินเอิ้นคำใส่หม้อนึ่งเพิ่นก็ว่ามันดี มาเด้อมาเด้อเงินแสนเงินล้านได้ไหลเข้ามา10 ล้าน20 ล้าน30 ล้านเข้ามานี่เด้อ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกปักรักษาคุ้มครอง แต่สิ่งดีๆ มากับหม้อนึ่งนี่ละเด้อกับหมวดหนึ่งเขาแม่พ่อศพนี่ละมื้อนี้ขอขันหา หลานขอบูชาเด้อค่ะเด้อ พกให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ศรีรัตนตรัยเจ้าการเจ้าคุณเจ้าน้อแม่ธรณีปกปักรักษา ยายจรัสศรีก็ขอโชคขอลาภนำเด้อ เอิ้นหา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัวเด้อมื้อนี้นางจรัสศรีไม้น้องกอยสิขอโชคลาภนำหม้อนึ่ง นี่ค่ะ หม้อนึ่งเอเจ็บ บ่มีหม้อนึ่งบ่มีหวดนึ่งข้าวเฮาก็บ่ใหญ่บ่มีแม่โพธิ์ศพเฮาก็บ่ใหญ่มาปานนี้ มื้อนี้มื้อสันวันดี ค่ะวันดีนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ให้ได้เงินมาใช้หนี้ใช้สินเด้อ คุ้มครอง นี่สุขภาพแข็งแรง พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอัตรยาวินาศสันตุ นะชาลีติประสิทธิลาภาปัสสนกิตตาสัทธาโหน ขอตัวเขียนให้ก่อนผูกคอให้ก่อน มุ่งมา่ปรารถนามื้อนี้มื้อวันดีนะคะ ขึ้นหนึ่งค่ำนะมากินคำดินเห็นอยู่ละ แม่พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปกปักรักษาคุ้มครอง เกิดแต่สิ่งดีๆ มากับหมอหนึ่งนี่ละเด้อกับหมอหนึ่งเขาแม่พ่อศพนี่ละมื้อนี้ขอขันหา หลานขอบูชาเด้อค่ะเด้อ เงินแสนเงินล้าน10 ล้าน30 ล้านเข้ามานี่เด้อ ขอตัวเขียนให้ก่อนผูกคอให้ก่อน มุ่งมา่ปรารถนามื้อนี้มื้อวันดีนะคะ ขึ้นหนึ่งค่ำนักหาดอกไม้ธูปเทียนเด้อ ขอน้ำแม่ธรณีผู้ค้ำน้ำให้กินค้ำดินให้อยู่นี่ล่ะ ว่ามีโชคมีลาภเอิ้นหาเงินหาคำได้ใช้หนี้ซื้อแต่สิ่งดีๆ มากับหมอหนึ่งนี่ละเด้อกับหมอหนึ่งเขาแม่พ่อศพนี่ละมื้อนี้ขอขันหา หลานขอบูชาเด้อค่ะเด้อ เงินแสนเงินล้าน10 ล้าน30 ล้านเข้ามานี่เด้อ ขอเปิดแต่สิ่งดีๆ มากับหมอหนึ่งนี่ละเด้อกับหมอหนึ่งเขาแม่พ่อศพนี่ละมื้อนี้ขอขันหา หลานขอบูชาเด้อค่ะเด้อ เข้ามาหลายๆเด้อเงินแสนเงินล้านเข้ามาในหมอหนึ่งเด้อ จาก100 ล้านพุ่นเด้อให้ได้ใส่หนี้ใส่สินเด้อ เขาในมันคุ้มครอง นี่สุขภาพแข็งแรง ไม่กินคำดินเห็นอยู่ละ สิน ถ้าบ่มีหวดบ่มีหมอหนึ่งบ่มีแม่โพธิ์ศพเฮาก็บ่ได้ใหญ่ถึงขนาดนี้ มื้อนี้ลูกหลานก็ ขอ บุญบารมีขอดวงขอวาสนา ขอให้มีเงินมีคำขอให้เจอได้เจริญศรีก็ขอโชคขอลาภนั้นเด้อ เพิ่นหา พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอัตรยาวินาศสันตุ นะชาลีติประสิทธิลาภาปัสสนกิตตาสัทธาโห ตังนะมาเงินธัมมังนะมาทองสังฆังนะมาของเอหิมะมะ ในสมความมุ่งมา่ปรารถนา ศรีรัตนตรัยเจ้าฐานเจ้าภูมิเจ้าน้อแม่ธรณีปกปักรักษา มาเด้อเงินแสนเงินล้าน10 ล้าน30 ล้านไหลเข้ามาในหม้อหนึ่งนี่เด้อมันเต็มหม้อหนึ่งเด้อ ขอให้ผู้ขาได้ใช้หนี้ ไปขึ้นไว้ก่อนพี่น้อง ดอกไม้ ขออนุญาตแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีผู้กำนั พุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอัตรยาวินาศสันตุ นะชาลีติประสิทธิลาภาปัสสนกิตตาสัทธาโห หมอหนึ่งไอ้เจ็ด บ่มีหมอหนึ่งบ่มีหวดหนึ่งเขาเฮากับบ่ใหญ่บ่มีแม่โพธิ์ศพเฮากับบ่ใหญ่มาปานนี้ มื้อนี้มื้อสันวัน